ยางแท่นเครื่องนะคะ ยางแท่นเครื่อง Mazda ตัวนี้เป็นยางแท่นเครื่อง Mazda พันสอง นะคะ ตัวนี้จะไม่มีซ้ายขวาไม่แยกข้างนะคะ เราจะใช้ด้วยกันได้ จะตัวเล็กๆแบบนี้เองนะคะ แต่เดี๋ยวเราวัดดูให้ค่ะ จุดนี้ก่อนนะคะ จุดกึ่งกลางของรูน็อต รูยึดนะคะ อยู่ที่ แปดสิบ แปดสิบสอง มิลนะคะ ประมาณ แปดสิบสอง มิลนะคะ แล้วก็ถ้าทั้งหมด ทั้งหมดก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสี่ มิล ฐานตรงนี้นะคะ ตรงนี้จะเป็นเหล็กเนาะ หกสิบ หกสิบสี่ มิล หกสิบสี่ มิลนะคะ แล้วก็ตรงนี้ หกสิบ มิลค่ะ จุดนี้นะคะ ห้าสิบห้า มิลนะคะ สิบ มิล รู อ่า น็อตตัวนี้ สิบ มิลนะคะ แล้วก็กว้าง ความหนานะคะ ความหนาจะอยู่ที่ สามสิบเจ็ด มิล แล้วก็รวม รวมน็อตด้วยนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบแปด มิลนะคะ ประมาณ ห้าสิบแปด มิล ได้คร่าวๆแล้วนะคะ ตามนี้เลย